สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ อรุณสวัสดิ์กับตอนเช้า FC ทุกท่านที่น่ารักนะครับผมนะ ไม่ว่า FC น้องอุ๋งอิงนะครับผม FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ทีมหลังบ้านแล้วก็ FC แก๊งเด็กๆสี่ขานี่ ลุงเดียกาจะไม่ปล่อยครับดินจนปลอกคอหลุดเนี่ย ดู ที่ความดื้อความมึนมันปลอกคอหลุด กระชากจนหลุดเองเลยครับลุงเดียกาจะไม่ปล่อย พอเมื่อวานไปเล่น ขี้ตมขี้โคลนครับ หลังจากลุงเดียอัดคลิปแล้วเสร็จแล้วนะครับผมเนาะ แล้วก็ลุงเดียปล่อยเล่นพักหนึ่งหายไปครับไปเล่นขี้ตมขี้โคลนเลอะคลึงตัวอีกครับ น้องอุ๋งอิงนะครับผมแล้วก็ทีมงานรถตู้แล้วก็พอหักนะครับเสียนนท์ได้ก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ มาถึงบ้านก็นั่ง คุยกัน ผักเหนื่อยผักไรนะครับห้าได้รองทองกินกัน รับประทานกันนะครับผมเนาะก็ บางคนก็แยกย้ายไปนอนนะ น้องก็ได้นอน พักผ่อนแล้วนะครับผมเนาะ ตัวโตเร็วมากกับบุญรอดในตัวโตครับผม เดี๋ยวดื้อซนสุดยอดกัน ดื้อกว่าดีดีกับพูดไม่ใจรู้เรื่อง <laughs> ดีดีอย่างกลัวลุงเดียอย่าง แต่ว่าบุญรอดลุงเดียก็ไม่เคยฝึกหัดมันเนาะดีดีเราเคยฝึกเคยสอนเคยดุเคยได้มันเนาะ อันนี้หมามึนครับ หมามึน หมามึน น้อง FC บุญรอดบุญรอด FC มึน ส่วนหมูอ้วนก็อยู่กับแม่ก็นะครับหมูอ้วน ยัง อย่างงับลูก เคี้ยวคมมากๆกับบุญรอดงับแต่ละทีนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ มาเดินมา มาเร็วมา ไม่เอาไม่ลงไม่ลง ดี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  ดูครับ ดีดีอย่านะดีดี ไม่เอานะไม่เอานะ ดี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  ดีดี ดูมันฟังดีนะมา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 ดีดีมามามา ดีดี ดีดีมามามา มาดีดีมา มามาดีดีมา ดีดี มาเร็วมา ดูครับ FC ดูครับ กระชากจนขาดไปเลยดูครับ ตัวล็อก หักไปเลยกับปติก ขาดไปเลยกับบุญรอด ดูกับสุดยอดไหม นี่ครับ เดี๋ยวต้องไปเอาอันใหม่อีกครับผม เพราะว่าขอแค่นี้เอาบุญรอดมือไม่อยู่ครับ <laughs> ปีนก้าวปีนออกอยู่ครับ นี่เดี๋ยวลุงเดียวไปตุกรากับลูกชายนะครับผมเนาะ โรงเรียนวันนี้ปัจฉิมเนาะ ครับผม ประถมนิเทศไม่ใช่ปัจฉิมนะครับตัวตี <laughs> ปัจฉิมจบแล้วใช่ไหม ดูมันกระชากขาดเลย ดู เพิ่แป๊บเดียว FC ลูกเดียวว่าจะมาเอาปลอกคอไม่ดูปีนกรงตามมาแล้ว กี่โมงแล้ว ครับผม นะครับเดี๋ยวลุงเดียก็ ไปส่งลูกชายนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเนาะ ก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะกับทีมหลังบ้าน อย่าลืมครับติดตามจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมนะ ป้านางป้าวันบ่าวโทน เดี๋ยวก็ทีมหลังบ้านนะครับช่วยดูแลหลังบ้านให้น้องนะ ส่วนหน้าบ้านน้องก็ทำหน้าที่นะครับผม มอบความสุขให้กับแฟนเพลงและก็ FC ที่รักน้องทุกท่านนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปส่งลูกชายที่โรงเรียนนะครับในเมืองแป๊บนะครับผม พาเด็กๆชี้เหี่ยวได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ ส่วนบุญรอดนั่นนะครับลุดเดี๋ยวปะนางห้าปลอกคออยู่นะครับอันไม่ฮักกาดไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม